มันเนี่ยเราก็จะเข้มข้นบ้างมันจืดมันจางบ้างอะไรต่างๆก็คิดไปเรื่อย
บางวันก็เข้มบางวันก็ไม่เข้ม
ใช่ไหม
ปรุงแต่งเหรอคะ
ความเพียรเราก็ต้องเห็นเหตุ ที่จะเกิดความเพียรได้อะคืออะไร ใช่ไหมคือเราจะมองตรงอินทรีย์ห้าพละห้าก็ได้ หรือจะมองอิทธิบาทสี่ก็ได้
อืม
ถ้าเรามีฉันทะวิริยะก็เกิด ถูกปะ ถ้าเรามีศรัทธาวิริยะก็เกิด ใช่ไหมก็ในทำนองเดียวกัน ทีนี้ ถ้ามีเราอยากจะ มีความเพียร มันก็ทะยานแป๊บเดียว หล่นตุ๊บอย่างที่ว่าแล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเหตุมันไม่ได้พร้อม ชิงสุกก่อนหามมะม่วงยังไม่สุกเลยบีบทุกวันให้เละเลย อ๋อเจี๊ยบ่อยเลาะอ่ะ <laughs> กินไม่ลงโยนทิ้งอีกต่างหาก
พี่กำลังฟังถึงท่านปอพูดถึงเรื่องอิทธิบาทสี่ ที่พยายามฟัง
เห็นคิดไหม
ค่ะคิดเห็นค่ะเมื่อกี้ตอนที่พ่อครูพูดนี่พี่ก็คิดละว่าเดี๋ยวจะพูด เรื่องที่พ่อครูให้เทปธรรมะไป พ่อครูบอกว่าให้ข้ามไปเลยก็ได้เพราะว่า ท่านปอนี่มันจะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรที่เป็นเรื่อง หลายหลายอย่างที่ยังไม่ใช่แนวทางปฏิบัติแต่
อืม
พี่เอาก็ไม่เอาตามที่พ่อครูบอกนะคะพี่เอาก็อยากจะรู้ว่าท่านปอประยุทธ์ทำไมท่านถึงได้
ก็แล้วแต่ทำไป
เป็น ปราชญ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ ยูเนสโกอะไรเนี่ยนะคะก็เลยฟัง ทนฟังเรียกว่าทนฟังเลยฟังฟังจนนี้มาถึง อิทธิบาทสี่ พอดีเลยแต่ยังฟังไม่จบ ให้มาต่อจากพ่อครูอธิบาย พี่เอาก็เวลานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็เปิดฟังไปแต่ว่าบางทีมันก็ สมาธิมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดบางครั้งก็ข้ามไปก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรฟังฟังไป แต่รู้แต่ว่า
ลองตั้งใจจริงๆที่จะฟังสิ
ค่ะ
ไม่งั้นเราฟังเป็นเพื่อนฟังเหมือนฟังเพลง
ฟังเป็นเพื่อนใช่ค่ะฟังเป็นเพื่อน
เราฟังเหมือนฟังเพลงแล้วผลมันก็น้อย
ใช่
อืม
ใช่
ต้องฟังแล้วตั้งใจเลยว่าจะฟัง แล้วเวลาเราน้อยอ่ะไม่รู้สิ อย่างผมเป็นคนอ่านหนังสือช้าเนี่ยแต่ละเรื่องเล่มที่ผมจะอ่านนี่ผมต้องคัดสรร ผมจะไม่อ่านอะไรผ่านมาก็อ่านหมดหรอก
อืม
ผมต้องคัดสรรด้วยตัวผมเอง เพราะเวลามันจำกัด
อืม
เป็น10 แล้ว
ผม ดูผมก็ต้องทะยานเข้าสู่หัวใจของทุกเรื่อง
อืม
ในทางโลกก็อย่างนั้น นี้ศรัทธาจะเกิดขึ้นได้จากฉันทะ
ค่ะ
จากสัตแต่ไอ้ความเพียรจะเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันมี ฉันทะความยินดีพอใจในสิ่งนั้น ใช่ไหมแล้วธรรมดาทุกคนก็รู้ได้เลย ใช่ไหมแต่ตัวศรัทธาเนี่ยแล้ววิริยะเกิดเนี่ยเราอาจจะเข้าใจ ได้น้อยกว่านิดนึงใช่ไหมเราศรัทธาเราก็รู้ว่าไม่ใช่ปัญญาโดยตรง
ค่ะ
จะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำเราไปสู่การค้นหาความจริง เพราะมีผู้รู้ ที่เราก็ยังไม่เชื่อแต่เราก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ดีเนาะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเอาไว้ง่ายๆอย่างนี้แหละเพราะงั้นเราต้องศึกษาดูเรามีศรัทธาที่จะค้นหาความจริงอย่างเงี้ย ใช่ไหม ทีนี้ศรัทธาแค่ไหนความเพียรมันก็แค่นั้นน่ะ
อืม
ถ้านอกเหนือจากนี้มันก็มีเราเดี๋ยวมันก็หล่นตุ๊บอย่างที่ว่าแหละนี่เราต้องรู้เหตุไงทำไมความเพียรเราเกิด ขึ้นวูบวูบวาบวาบ
ค่ะ
ใช่ไหมมันเพราะอะไรล่ะ หรือมันเมโนพอสหรือมันอะไร <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้องรู้ไงเพราะอะไรเราต้องรู้เหตุเนาะศรัทธาเรามันไม่พอเอ๊ะศรัทธาไม่พอมันเหตุของเขาคืออะไร ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าแนวทาง
เรามี กัลยาณมิตรไหมเราคุกคีอยู่กับอะไรวันวันหนึ่ง
ค่ะ
กัลยาณมิตรเราเป็นมือถือ YouTube
ค่ะ
ท่องโลก การเมืองเศรษฐกิจสังคมและนิยายน้ำเน่าทั้งปวงในโลกนี้ที่เราก็
โหลดนิยายมาอ่านด้วย
สนุกกับมันเพลิดเพลินกับมันใช่ไหมเรามีกัลยาณมิตรไหมล่ะ
นิยายไม่เอาแล้ว
มีกัลยาณมิตรเราถึงได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่จะค้นหาสัจธรรมด้วยกัน มันถึงจะเกิดศรัทธาขึ้นมาได้ไง ใช่ไหมถ้าไม่มีมันก็มีเรื่องอื่นไง ก็มีอามิตรไง <laughs> แล้วมันความเพียรในธรรมมันจะมียังไงก็เพียรอย่างอื่นดิ ถูกไหม งั้นเราต้องรู้ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันย่อมมาจากเหตุ เหตุอันใดก็ผลอันนั้น
ค่ะ
ถ้าเหตุมันไม่ถูกใจทีว่าเราจะให้มันถูกใจก็มีเราอีกหมายถึงว่ามีเรามันก็ล้มเหลวแหละ
อืม ค่ะ
มันเป็นแบบนี้ เพราะเราไม่เข้าใจว่าเหตุอันใดก็ผลอันนั้นธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ
ค่ะ
เหตุขยันก็เกิดจาก ปัจจัยเหตุปัจจัยพร้อม ใช่ไหมผลที่มันเป็นความขยันนั่นก็ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยที่พร้อม ที่มันจะขยันเพราะมันมีฉันทะมีศรัทธา มันเอาชีวิตเข้าแลกกับสิ่งนั้นอย่างนี้เป็นต้น คือถ้าเรา เห็นผลมันนี่มันขยันมันขี้เกียจแล้วก็มีเราที่อยากจะไปทำให้มันขยัน ให้มันเลิกขี้เกียจอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ไง วันนี้เราฟุ้งซ่านไปกับเรื่องโลกโลกเยอะ เพราะกำลังเราไม่พออย่างเงี้ย เราก็ควรจะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตร หรือฟังธรรม ด้วยความตั้งใจอย่าเอากัลยาณมิตรนั้นมาแค่เครื่องปลอบประโลมกล่อมใจเรา เราก็ยังอ่อนแออยู่อย่างเดิม ถูกไหม ฟังเอาเรื่องไว้ง่ายๆว่า เราติดอะไรเราจะเดินทางยังไงให้ลัด ตรงถูกต้องที่สุด สิ่งที่จะต้องศึกษาธรรมะอย่างนั้น โอเคเราเข้าใจทั้งโลกเนี่ยมันไม่นำพาความสุขมาให้แต่เราก็ยังยึดติด อยู่ก็ธรรมดาเราก็เลยคิดว่าเราเข้าหาธรรม เราฟุ้งซ่านในโลกเราก็มาฟุ้งซ่านในธรรมต่อ ใช่ไหมเอาโลกเป็นเครื่องกล่อมใจมาทางธรรมแล้วก็ยังเอาธรรมกล่อมใจแต่ว่าไม่ได้เกิดปัญญาขึ้นมา จิตก็ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ ได้ฟังเสียงครูบาอาจารย์โอ้ปลอบประโลมหัวใจวันนี้เราได้ฟังธรรมแล้วมันก็ยังดีอ่ะ
ค่ะ
แต่มันผลมันน้อยไง เราแค่รู้สึกสบายใจ
ใช่
แต่เราปัญญาเราจะเกิดยาก นึกออกไหม เพราะงั้นมันก็ต้อง มีความ ตั้งอกตั้งใจ มีฉันทะมีศรัทธา ที่จะแสวงหาสัจธรรม ที่มีอยู่แล้วในเรานี่แหละ มันที่ว่าพูดบ่อยๆสิ่งที่เราจะศึกษามันมีเกี่ยวกับเราตลอดเวลาเนี่ย แต่เราไม่ดูมันเราก็รู้ไม่ได้ อยู่กับมันกินกับมันนอนกับมันอาบน้ำกับมัน แต่เรากลับไม่รู้จัก กายและใจนี้เราไม่รู้จักเขาจริงๆถ้ารู้จักจริงๆมันก็จะสิ้นการยึดถือ ก็ดูแลเขาโดยธรรม ไม่ใช่ทิ้งขว้างด้วยดูแลได้ดีกว่าที่เคยดูแลที่หมกมุ่นดูแลด้วย เพราะมันดูแลโดยธรรม คือความถูกต้องเหมาะสม เอาเข้าป่ามันก็รู้แล้วว่าดูแลโดยธรรมไหม โดยตัณหาหรือโดยธรรม
ตัณหา
อย่างนี้เป็นต้น ถูกไหม เนี่ยมันต้องดีกว่าสิเพราะธรรมอ่ะมันเป็นใหญ่จริงๆใช่ไหมเพราะงั้นว่าปฏิบัติธรรมมันคนตายซากไปแล้วมันไม่รู้อะไรเนี่ย
มีเป็นตัณหาจริงๆพอครูพูดเลยนึก ใช่
มันไม่ใช่หรอก รู้ยิ่งรู้ดีกว่าเดิมอีก
<coughs> ยังไม่รู้อะไรเลยที่แนวทางไหนรับสั้นที่สุดการปฏิบัติค่ะ <laughs> คือว่า ฟังอาจารย์มาหลายอันแล้วมันทำไปก็ไม่เห็นมันจะได้สักทีค่ะ มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ก็ เรารู้อะไรก็เห็นมันเลยว่าเห็นใจของตัวเองว่าเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆหรือปกติอยู่ ทำไมมันเดี๋ยวมันสอบสวนเองอ่ะทำไม รู้อะไรแล้วมันเป็นทุกข์รู้อะไรแล้วมันเป็นสุขรู้อะไรแล้วมันเฉยๆมันก็จะรู้เอง
ไปดูไปดูใจ
ก็มาดูใจของเราเนืองๆเนืองๆเท่าที่ดูได้
หน้าที่สมาธิเอ้ยหน้าสมาธิเดินจงกรมอะไรพวกนี้แล้วค่ะ
<laughs> มันรูปแบบของร่างกายอาการ แต่ใจมันไม่ได้ดู
อืม
ความจริงของกายและใจโดยเฉพาะความรู้สึกของตัวเองมันไม่ดูเลยมันไม่ได้ภาวนาหรอก มันเดินข้ามทวีปมันก็ไม่ได้ภาวนา
อืม
มันนั่งข้ามปีก็ไม่ได้ภาวนา มันอยู่ที่ใจ
นี่คือคอยตามรู้ความรู้ใจ
คนเรามันทุกข์อยู่ที่นี่
อืม
อุปทานในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์แต่ตัวเขาไม่ได้ทุกข์ด้วยตัวเขาเอง เราไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรามันจึงทุกข์แล้วมันมาจากไหนยึดนั้นนะใจเราไม่ใช่หรอ เพราะใจเรายึดเราดูใจเราเนี่ยเรายึดเราจึงรู้สึกเป็นสุขเรายึดเราจึงรู้สึกเป็นทุกข์อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
กำลังนั่งนับเงินอยู่
มีความสุข
นะค้าขายดีใจเราฟูเงี้ยเราก็ต้องเห็น
อืม อืม
ถ้าเงินมันหายไปทำไมไม่ครบ ลูกน้องเอาเปล่าว่าใจเราก็แฟบ โกรธเกิดขึ้นอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะมันมีเหตุ
อืม อืม
โอ้ชีวิตเราจะถูกแกว่งไกวอยู่อย่างนี้เหรอสุขทุกข์นรกสวรรค์ทั้งวันอย่างนี้เหรอ แล้วตกนรกละ แล้วขึ้นสวรรค์ละ เหมือนใบไม้เนี่ยลมพัดแกว่งไกวพัดไปทางไหนก็ไปทางนั้น โอ้ก็ตายแล้วว่าชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เกิดการเบื่อหน่ายขึ้นมา มันก็จะ เห็นก็ การแสวงหาปัญญาที่ลึกซึ้งขึ้นก็จะเกิดขึ้น ว่าเหนือสุขเหนือทุกข์มันเป็นยังไงที่เรียกว่าบรมสุข เพราะ สุขที่เราแสวงหากันมันไม่พ้นลาภยศสรรเสริญ สุขทางลิ้นทางตาหูจมูกกายและใจ เท่าไหร่ก็ไม่พอ หาไงก็ไม่เต็ม นัตถิตัณหาสมานาทีพูดบ่อย แม่น้ำเสมอด้วยตัณหานั้นไม่มี ยิ่งเติมยิ่งพร่อง ยิ่งพร่องยิ่งเติม และอายุ เท่าไหร่แล้ว มนุษย์ จะถึง100 ปีกันสักกี่คน วันคืนล่วงไปล่วงไปเรากำลังทำอะไรกันอยู่ ใช่ไหมเราจะได้เห็นความสำคัญ มาเตือนใจเรา ชีวิตเราทำไมต้องแกว่งไกวขนาดนี้ทำไงมันจะมีอิสระสักที สุขเกิดขึ้นก็อยากจะกอดเอาไว้มันก็ไม่อยู่กับเรา ได้รถคันใหม่หรูเลยไม่กี่วันมันก็เก่า ถ้ามีโฆษณาดีๆก็แหมมันน่าซื้อรุ่นนี้นะรุ่นนั้นนะ ก็มันแป๊บเดียวไงพวกนี้ แล้วสุขมันก็คือทุกข์นั่นแหละ พอมันสุขเกิดขึ้นก็ไม่อยากให้มันไปอ่ะแล้วเป็นไงอ่ะไปสุขไหมล่ะ จริงๆอ่ะสุขถึงที่สุดไหมล่ะ สุขที่ยังห่วงหาอะไรอ่ะมันจะมีอะไรอ่ะก็ยังทุกข์อยู่ไม่ใช่เหรอ งั้นสุขที่มันไม่ห่วงหาอะไรคืออิสระไม่ใช่เหรอ มันไม่น่าสนใจเหรอ แม่มันจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ล่ะ
อืม
ใช่ไหม กินแล้วโอ้ พ้นคอก็อีกเรื่องยังอร่อยเลย <coughs> คายออกมาแล้วกินกลับเข้าไปที่ ไม่ต้องคิดนะว่ามันออกก้นแล้วเป็นยังไงอ่ะเอาแค่แป๊บเดียวนั่นแหละ มันจะหลงมันไหมล่ะ ใช่ไหมครับ ลาภยศสรรเสริญสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็สิ่งที่ลวงชีวิตนี้ให้หลงไหลหมดไปวัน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  ถึงว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรกันอยู่ ก็หาลาภหายศหาสรรเสริญ เสพเสวยทั้งตาหูจมูกลิ้นกายและใจ แล้วก็สลายสิ้น หามีสิ่งใดอยู่กับเราไม่ ถึงมีคำนักปราชญ์ไง เรามีชีวิตอยู่มันก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ กินแล้วอย่าปล่อยมันเป็นขี้อย่างเดียวเลยให้มันเกิดเป็นปัญญาและความสุขบ้างเถอะ <laughs> นะ กินขี้ปี้นอน นะ ไอ้นั่นน่ะกระดิกกระดิกมันก็มีเหมือนกันนะอย่างเงี้ยแล้วเรามันยังไงอ่ะเราจะเอาอย่างนั้นเหรอชีวิตเนี่ย ใช่ไหมมีสาระไหมเนี่ย เกิดมาตายเปล่าเนี่ย ทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ ในการแสวงหาอิสรภาพล่ะ ซึ่งมันมีอยู่แล้วด้วยที่เรา แต่เราไม่หาไม่ค้นไม่ใช้เบื้องต้นคือสติสัมปชัญญะ ที่มีอยู่แล้วในทุกคนไม่งั้นมันมีชีวิตอยู่ไม่ได้หรอก แต่มันไม่ใช้มันไม่ใช้มันจะเติบโตยังไงมันใช้แต่ ความหลง ราคะโทสะโมหะ กิเลสตัณหาอุปทานมันใช้แต่อันนี้ตรงนี้ก็เติบโตเด็ พอกพูน แต่ความรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย กับความลืมตัวมันใช้อันไหนอ่ะ แล้วปั๊บพอรู้ปั๊บจะให้มันปุ๊บเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง มันก็ต้องอบรมบ่มอินทรีย์ จนกว่าก็จะมีกำลังของเขาเอง
นี่จะไปตามรู้ใจนะคะ รู้ใจ
มันอยู่กับเราอยู่แล้วเราดูเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นถ้าเราไม่ดูมันมีก็ไม่เห็นหรอก
รู้มันโกรธมันโลภมันโกรธมันหลงนะคะ
ใช่ก็เห็นมันไงแล้วมันมีเหตุทั้งนั้นแหละมันไม่ลอยลอยเรามันไม่ใช่เรา
อืม อืม
ถ้ามันเรามันก็ต้องอยู่กับเราตลอดสิ สุขทุกข์กี่ครั้งแล้วล่ะ
ทั้งวันนะคะ
ใช่ไหมนับไม่ถ้วน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สุขก็ไม่อยู่กับเราทุกข์ก็ไม่อยู่กับเรา
เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ
เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นน่ะ มันเอาไว้ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นของธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่
อืม
จนกว่าเราจะไปเห็นสิ่งที่มันไม่เกิดไม่ดับนั่นแหละ
แล้วความหมายของอาจารย์คือไม่ต้องไปนั่งสมาธิภาวนา
ไม่ต้องทุกโอกาสละนั่งนับเงินอยู่ก็ให้เห็นแล้วกัน
ต้อง แค่มองดูเฉยๆใช่ไหม มองให้เห็นแล้วกัน
ใช่
แค่รู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวใช่อาจารย์ฮะ
จะเอาเงินไปแจกก็ให้เห็นด้วย <laughs> เห็นใจเรา
เออ
<laughs> มันเป็นยังไง
ไม่เสียดาย
<laughs> เป็นสุขเป็นทุกข์ก็ต้องเห็น
มัน เออค่ะ
อย่างนี้แหละ
มันจะเห็นแบบว่า
อืม
คือส่วนใหญ่มันก็จะเห็นเฉยๆอะค่ะเลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ เห็นถูกหรือเปล่าเนี่ย
เห็นเฉยๆเหรอ
คืออารมณ์อะมันไม่ค่อยคือเนี่ยอาจจะไม่ค่อย มีอะไรให้
เฉยมันสองอย่างอะครับ
ค่ะ
เฉยหนึ่ง
เฉยเมยหรือเฉย
เฉยหนึ่งเวทนา
ค่ะ
อืม
เพราะมันไม่รู้อะไรแล้วมันก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้มันก็เลยเฉย
อืม อืม
แต่เฉยอีกอย่างเพราะรู้แจ้ง
มันยังไม่รู้ใจ
ไม่รู้แจ้งในเรื่องนั้นสิ
อ๋อ
ที่เราเฉยในเรื่องนั้นเราต้องเอา
ในเรื่อง
อ๋อ
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละเรื่อง
ค่ะ อืม
เนี่ยอย่างการเมืองเนี่ย
ค่ะ
เราวางเฉยได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าเราได้เพราะเราไม่รู้ความจริง
ไม่ ไม่สนใจหรือว่าไงคะ
มันไม่สนใจมันก็วางเฉยได้
อืม อืม
เรามีความยึด ว่าเราจะวางเฉยเราจะไม่สนใจ ถูกไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ปัญญา
อืม อืม
แต่ปัญญาคือรู้แจ้ง
อืม
อ๋อมันก็งั้นๆแหละ
งั้นแหละเหมือนเดิม
มันก็รากเหง้าอันเดียวกันแหละ มีสิ่งที่ออกดอกออกผลต่างกันเล็กๆน้อยๆไล่ลำจังหวะไล่ลำต่างกันบ้างแต่แก่นแท้ ก็เหมือนกันหมด
เพราะจังเลยไล่จังหวะไล่
ไล่ลำถูกใจใครก็มีพวก แต่แก่นแท้ก็ยัง
เหมือนกัน
เหมือนเดิม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็เป็นปัญญา แต่อะไรที่เขาไล่ลำดีเราก็ชม ไล่ลำไม่ดีถ้าเขาถามเราก็พูดตามจริง แต่เราไม่เป็นพวกใครเลย
อืม
เราไม่ยินดียินร้ายที่ว่าใครจะ ชนะใครใครจะแพ้ใคร
อืม